กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่อมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาน้องไม้แก้วเนาะค่ะเนาะน้องไม้แก้วฝันเห็นผีกระสือค่ะท่านผู้ชมผีกระสือที่มันลักกินกบอยู่ทงไฮ่ทงนาน้องไม้แก้ว น้องไม้แก้วฝัน ว่าผีกระสือนั่นบอกเลขน้องไม้แก้วค่ะท่านผู้ชม บอกเลขสามตัวกับสองตัวเด็ดๆจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้องไม้แก้วพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้องไม้แก้วพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
น้องไม้แก้วสวัสดี
น้องไม้แก้วสวัสดี
ค่ะน้องไหมแก้วค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ครับผมเนาะอยู่ทงไฮ่ทงหน้าครับท่านผู้ชมอีสานบ้านนาเฮาก็อากาศดีคักขนาดเลยโอ้น้องไม้แก้ว
คะ
เว้าสู่ฟังหนะครับ แนวไหนครับเรื่องเล่าวเป็นแนวไหน ผีมันเป็นแนวไหนก่อครับ
หนูมานากับพ่อแม่ค่ะ
ครับผม
แล้วหนูก็เห็นไฟสีแดงๆค่ะ
เห็นไฟสีแดงๆ
ค่ะ
ปาดโถู
แล้วตกค่ำหนูก็ ฝันค่ะ
มาหน้านี่เห็นไฟสีแดงๆนี่เห็นอีหลีบ่ครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วตกค่ำหนูก็ฝันค่ะ
ครับผม
ฝันเห็นไฟสีแดงๆหมอบหม้องหญ้าค่ะ
มองยา
ค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงกบร้อง
ครับผม
แล้วพอหนูลองไปเบิ่งแอบเบิ่งหนูก็เห็นเป็น หัวคนค่ะ
ครับ
ข้างล่างมีแต่ไส้แล้วก็มีสีแดงๆออกมาค่ะ
โอ้ยครับผม
มัน กำลังกินกบอยู่ค่ะ
ครับผม
แล้วกบก็ร้องค่ะ
อืมครับ
แล้วหนูแอบได้บ่นานค่ะ เขาก็เห็นหนูแล้วก็บินขึ้นไปทางฟ้า
บินขึ้นไปเลยลอยไปเลย
ค่ะ
นี่ล่ะเขาเรียกว่าผีกระสือเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วเขาก็บอกหนูว่า เจ้ามาทำไม
เอ้าบ่ครับ <laughs> ครับผมโอ้ยฝันคักขนาดเลยเนาะ
<laughs>
จั่งใดอีกครับบัดนี้
แล้วหนูก็บอกกับเพิ่นไปว่า หนูเห็นไฟสีแดงๆก็เลยมาเบิ่ง
ครับผม
แล้วทีนี้ผีกระสือเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นจะบอกเลขถ้าเกิดว่า ยกกบทั้งไถนาให้เพิ่น
ยกกบให้ทั้งให้หน้าให้เลย
ใช่
อ้าว
เพิ่นจะบอกเลข
เพิ่นบอกตัวไหนล่ะ
เพิ่น
ได้ยกให้เพิ่นบ่กบนั่นน่ะครับ
ก็ยกให้
โอ้ยนะครับท่านผู้ชมนะเก่งหลายครับ ในความฝันเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะเอ้า
ค่ะ
ผีกระสือมันก็มีอีหลีเด้ครับท่านผู้ชม คุมื้อนี่อาจสิหลงเหลืออยู่ก็ได้ครับเนาะครับเนาะเพราะมันมีมาแต่โบราณพู้นครับท่านผู้ชม เพิ่นบอกเลขตัวใดครับน้องไม้แก้วสองตัวหรือสามตัวครับ
ทั้งสองตัวทั้งสามตัวเลยค่ะ
ครับผม
ตัวสามตัวนั่นเป็น375
ครับ
สองตัวเป็น50ค่ะ
สองตัว50
ค่ะ
เพิ่นบอกออกมาเลย
ค่ะ
ว่าน้องไม้แก้วว่าย้านบ่ครับผีกระสือ
ก็ย้านอยู่ค่ะ
อืมเนาะ
แต่ว่าอยากฟังเลขให้จบก่อนค่ะ
โอ้ครับครับครับโอ้อิหยังอีกบาดนี่ครับ
ก็บ่มีแล้วค่ะ เพิ่นก็บินลอยไปกินกบ
บินลอยไปกินกบเลย
ค่ะ
อืมครับผมท่านผู้ชมเนาะ เลขชุดเก่ากับ24เนาะอิหยังก็มาบอกครับ
เป็น ผีผู้เฒ่าค่ะ
ผีผู้เฒ่า อืม
เขียนเลขใส่กำแพงให้ค่ะ
โอ้ยเก่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจำได้เนาะครับผีผู้เฒ่ามาเขียนเลขใส่กำแพงให้สองตัวเป็นตัวเลข24ครับท่านผู้ชม ผีผู้เฒ่าเขี้ยวหมากบ่แม่นบ่ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ24ก็เป็นตัวเลขที่สวยงามเพิ่มเติมขึ้นมาคือผีกระสือ แต่ส่วนมากนี่น้องไม้แก้วบ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อบ่ครับ
ก็บางครั้งก็ฝันอยู่ค่ะ
บางครั้งก็ฝันเนาะ เอาครับผม เป็นเด็กมีเส้นผู้หนึ่งครับ เป็นที่ผู้ฝันเกี่ยวแก่กับเลขกับหวยกับแม่นครับท่านผู้ชม ส่วนมากสิเป็นผีแม่ลูกอ่อนเนาะครับท่านผู้ชมกับลูกมาหา งวดวันที่16ตุลาคมพศ2566นี่ครับ เป็นผีกระสือว่าซั่นโอ้ยแสงสีแดงเลย
ค่ะ
ครับผม ครับเลข3ตัว2ตัวก็ได้มาแล้วครับ มีอีหยังอีกครับบัดนี้
ก็บ่มีแล้วค่ะ
แค่นี้
ค่ะ
ครับผมเอาฝันสั้นๆครับ FC ครับ เดี๋ยวทีมงานเบาแอมเราทงสิจดไปแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม พศ 2566 ครับ ขอบคุณครับ น้องไม้แก้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องไม้แก้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องไหมค่ะท่านผู้ชมน้องไหมฝันเห็นผีกระสือเนาะค่ะเนาะผีกระสือ จะมากินกบค่ะท่านผู้ชม มาขอบอกเลขน้องไม้แก้ว บอกเลข375แล้วก็50ค่ะท่านผู้ชม37550แล้วก็เลข24เป็นเลขตัวเก่าที่ผีผู้เฒ่า เขียนใส่กำแพงให้น้องไม้แก้วค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องไม้แก้วเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม พศ 2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทอมี 3 ดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมี 3 ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกับเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ